ครับสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการใช้งานหรือว่า on ระบบในส่วนของระบบโซลาร์ปั๊มนะครับที่ทางเราได้รับทำการติดตั้งให้กับลูกค้า ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ ระบบประปาหมู่บ้านนะครับที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายในส่วนของปั๊มน้ำที่ทำงาน ระบบถ้าใครมาเรียนรู้เกี่ยวกับระบบปั๊มน้ำสูบน้ำประปาหมู่บ้านนะครับปั๊มพวกนี้มันจะทำงานบ่อยครั้งมากทำให้มันเปลืองไฟนะครับดีไม่ดีก็คือถ้ามีการใช้น้ำในช่วงเทศกาลนะครับบ่อยๆปั๊มเนี่ยทำงานทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับปั๊มก็จะมีอยู่2โรงด้วยกันเนาะโรงสูบน้ำดิบกับโรงสูบน้ำสะอาดที่ผ่านการกรองแล้วนะครับขึ้นหอพักนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องควบคุมนะครับเป็นระบบสูบน้ำดิบนะครับที่ ดูดน้ำไปผ่านระบบเติมสารส้มนะครับเติมสารคลอรีนนะเพื่อจะ บำบัดเป็นน้ำดีค่อยดูดเอาไปใช้นะครับเรามาทำการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ประหยัดไฟในตอนกลางวันนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะให้ในส่วนของพี่ช่างนะครับเป็นคน on ระบบแล้วก็ผมจะมาทำการแนะนำนะครับสอนพี่ๆ ให้รู้จักวิธีการ on ระบบที่ผมจะทำขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาแนะนำ ระบบเบื้องต้นก่อนนะครับ โดยเดิมทีเนี่ยนะครับของระบบเดิมจะมีตู้โทนตู้นี้นะครับเป็นระบบไฟ single phase เนาะควบคุมมอเตอร์ เป็นมอเตอร์ single phase นะครับ super pump นะครับนี่ตัวนี้ ขนาด3แรงม้านะครับ 16.5 แอมป์นะครับเป็นระบบไฟ single phase 220 โวลต์ปกตินะครับก็ระบบที่เรามาทำการติดตั้งเพิ่มเติมตรงนี้นะครับเป็นระบบ โซล่าไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับที่จ่าย output ออกมาเป็นไฟ single phase 220 โวลต์ปกติแล้วก็ร่วมแชร์กับไฟบ้านนะครับถ้ามีแดดในตอนกลางวันระบบก็จะช่วยประหยัดค่าไฟนะครับตอนกลางคืนไม่มีแดดระบบก็จะสลับ auto ไปใช้การไฟฟ้าล้วน 100% โดยระบบเวลามันสลับนะครับก็คือมันจะไม่หยุดชะงักเนาะมันจะสลับโดยที่ว่า เรา ไม่รู้เลยว่ามันสลับไฟให้เองอัตโนมัตินะเพราะว่ามันไม่มีสะดุดไม่มีอะไรเลยนะโอเคประมาณนี้ นะครับเดี๋ยว เราจะมา on ระบบกันนะครับ ก็อันดับแรกเลย มันจะมีในส่วนของแหล่งจ่ายไฟนะครับจากเจ้าตัวตู้คอน sumer ที่เป็นไฟของการไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมจะให้ on เบรกเกอร์ นะครับ Circuit breaker ลูกแรก ลูกเล็กไม่อีกอันนึง on เข้ามาครับ ตรงนี้จะเป็นไฟจากการไฟฟ้านะครับนะพอ on เข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับในตู้คนนี้ก็จะมีไฟติดโชว์นะครับ เป็นตู้สลับแหล่งจ่ายไฟระหว่างเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์กับเจ้าตัวการไฟฟ้า PEA เราทำทำไมนะครับ กรณีที่ในส่วนของอินเวอร์เตอร์ของเราเนี่ยไม่สามารถออนไลน์ระบบได้ อย่างน้อยเรายังสามารถมาสับเจ้าตัวคัตเอาท์หลังเต่าที่อยู่ภายในตู้ตรงนี้นะครับ จ่ายไฟการไฟฟ้าจาก PEA เนาะนะครับ ขับโหลดได้เลย นะเราทำ backup ไว้นะครับ ประมาณนี้ ก็ต่อไปนะครับ circuit ลูกที่2 on ขึ้นมา circuit ลูกที่ 2 ตัวนี้นะครับ จะเป็นการจ่ายไฟมาเลี้ยงเจ้าตัวชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวให้ on เบรกเกอร์ตัวนี้สีน้ำเงิน เบรกเกอร์ตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์ AC นะครับ นะ ก็เวลาออนไลน์เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเจ้าตัว timer ตัวนี้นะครับ จะทำการหน่วงเวลาก่อน นะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับในส่วนของการจ่ายไฟเข้ากัน นะครับตอนนี้อินเวอร์เตอร์กำลังประมวลผลนะครับสักพักหนึ่งเขาก็จะออนไลน์จ่ายไฟออกมา ตอนนี้นะครับไฟ จาก PEA การไฟฟ้าเข้าที่ตู้สลับไฟของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไฟจากอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็มารอ standby นะครับ พร้อมให้เราเนี่ยเปิดแหล่งจ่ายไฟไปยัง เจ้าตัวตู้โหลด หรือว่าตู้ควบคุม เป็นปั๊มหอยโข่งเดิมนะครับของลูกค้าได้แล้วทีนี้พี่ช่างเปิดตู้นี้ขึ้นมาครับ กดอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้มาดูในส่วนของตู้ตัวนี้กันนะครับ ก็จะเป็นตู้สลับไฟแหล่งจ่ายเนาะนี่ นะครับ ตู้สลับแหล่งจ่ายไฟนะครับ เพื่อว่าเราเนี่ยจะเลือกแหล่งจ่ายไฟจากอินเวอร์เตอร์หรือว่าไฟจากการไฟฟ้า PEA ตัวนี้นะครับ เข้าไปยังในส่วนของโหลดใช้งานของเราพี่ช่างลองสับเบรกเกอร์ขึ้นไปฝั่งอินเวอร์เตอร์ด้านบน เดี๋ยวเราไปดูที่ตู้ควบคุม ปั๊มน้ำตัวเดิมกันนะครับ ตอนนี้status สภาวะการจ่ายไฟเข้าตู้เนี่ยเข้าแล้วเรียบร้อยนะครับ โดยเราเลือกแหล่งจ่ายไฟนะครับ จากเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์ก็คือจากชุดนี้นะครับ ต่อไปทำยังไงครับ ทีนี้ ในส่วนของเมื่อกี้นะครับ เราเป็นการจ่ายภาคไฟ AC นะครับ เข้าที่ตัวอินเวอร์เตอร์เนาะให้อินเวอร์เตอร์จ่ายไฟ output ออกมานะครับ แต่ว่าในส่วนของฝั่ง DC เรายังไม่ได้ทำการจ่ายเข้าไปนะครับ ฝั่ง DC หรือว่าฝั่งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีในส่วนของชุดแจ็ค MC4 นะครับ ที่เราต่อ อนุกรมแผงออกมาจากในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ เดี๋ยวจะให้ confirm ก่อนนะครับว่า ไอ้ สายสีแดงเนี่ยมันเป็นขั้วบวกจริงไหมนะครับสายสีดำมันเป็นขั้วลบจริงไหมแล้วก็ในส่วนของแรงดันไฟฟ้าออกมาณตอนนี้นะครับเท่าไหร่กันนะเดี๋ยวให้พี่ช่างใช้ในส่วนของมิเตอร์ จิ้มให้ดูนะครับ
ต้องบวกก่อนลบ
ดำบวกแดงลบครับ ตอนนี้แรงดันไฟฟ้าออกมาตรงนี้นะครับ350 โวลต์360 โวลต์ก็ระวังด้วยนะให้ทำการสวมใส่ถุงมือทุกครั้งแล้วก็เวลาเช็คนะครับก็คือขั้วของเจ้าตัวสายมิเตอร์ตรงนี้นะครับห้ามจิ้มโดนกันถ้าจิ้มโดนกันก็คือเป็นการย่าง <laughs> เป็นการย่างโดยตรงนะก็คือมันจะช็อตนะครับโอเคทีนี้เราเสียบไว้ก่อนเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมให้ดูแรงดันไฟฟ้านะครับทีนี้พี่ช่างเอามิเตอร์เสียบ ดำบวกแดงลบนะครับของแจ็ค MC4 เรามาดูแรงดันไฟฟ้านะครับที่ได้กันนะแรงดันไฟฟ้าตอนนี้มาอยู่ที่361โวลต์นะครับ ทีนี้วิธีการรู้ว่าเดี๋ยวเสียบไว้ก่อนครับคาไว้ก่อนถ้าผมบอกให้เอาออกค่อยเอาออกนะครับ เสียบไว้ก่อน นะครับวิธีการดูจากมิเตอร์นะครับดูว่าในส่วนของขั้ว ที่เราต่อออกมาเนี่ยแดงบวกดำลบเนี่ยมันถูกต้องจริงหรือเปล่าโดยการอ่านจากมิเตอร์นะครับดูยังไงนะให้เราดูในส่วนของแรงดันที่มันขึ้นนะครับฝั่ง DC ด้านหน้าเนี่ยมันจะไม่มีเครื่องหมายลบติดขึ้นมานะครับแสดงว่าเราต่อไฟ ออกไปใช้งานเนี่ยถูกต้องนะครับทีนี้พี่ช่างลองสลับขั้ว อันนี้ผมจะให้ดูว่ากรณีที่เราต่อไฟ DC นะครับเข้ามาแล้วปรากฏว่าในส่วนของสายโซลาร์เซลล์เราต่อผิดเนี่ยมันเป็นลักษณะยังไง นี่ครับมันจะขึ้น เครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้านะครับถ้าเราต่อลักษณะประมาณนี้ นะครับแสดงว่าเราย้ำในส่วนของ MC4 แล้วก็ต่อสลับสีจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามา ประมาณนี้อันนี้เราต่อถูกแล้วนี่คือสาธิตให้ดูกรณีเฉยๆโอเคนะครับเมื่อเราทำการ confirm ในส่วนของแรงดันไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็ ดูขั้วนะครับว่ามันถูกต้องเรียบร้อยแล้วเราจะทำการจ่ายเราจะทำการต่อเจ้าตัวหัว MC4 นะครับเข้ากับเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์ เสียบไปเลยครับ มันจะมีขั้วมีเขี้ยวของมันนะครับเสียบเข้าไปเลย แดงบวกครับแน่นแล้วเรียบร้อยดำ โอเคนะครับ ทีนี้ เมื่อเราทำการนะครับต่อแจ็ค MC4 เข้าไปเรียบร้อยแล้วให้เรามาทำการ confirm นะครับที่หัวเบรกเกอร์อีกทีนึงนะครับนี่เป็นเบรกเกอร์ DC เอามิเตอร์จิ้มเช็คครับนะมันจะมีช่องน็อตอยู่ ก็ ซ้ายมือแดง ขวามือดำนะครับแดงบวกดำลบ มาดูแรงดันไฟฟ้าครับตอนนี้โอเคแรงดันไฟฟ้าเข้าแล้วเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปทำยังไงต่อ ให้ทำการ on breaker DC ขึ้นครับ on breaker DC ขึ้น ทีนี้เมื่อเราทำการ on ไฟในส่วนของ โซลาร์เซลล์เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ status ในส่วนของอินเวอร์เตอร์จะขึ้นโชว์นะครับโซลาร์เซลล์ in นะครับตอนนี้เราจ่าย in อะไรบ้างครับก็คือมี in ในส่วนของ ฝั่ง AC ของการไฟฟ้าเนาะนี่ AC in แล้วก็เมื่อกี้เรา on ในส่วนของโซลาร์เซลล์ in นะครับตอนนี้สภาวะทั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็ ไฟของการไฟฟ้าเข้าที่ตัวอินเวอร์เตอร์แล้วเรียบร้อยพร้อมที่จะทำการออนไลน์แล้วนะครับ ทีนี้ เมื่อเราทำการจ่ายไฟ DC เข้ามา AC เข้ามาผ่านเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์ชุดนี้แล้วเรียบร้อยเนาะระบบออนไลน์ปกตินะครับสังเกตไฟนะครับอินเวอร์เตอร์ติดโชว์ เลือกเจ้าตัวเบรกเกอร์นะครับ แหล่งจ่ายเป็นอินเวอร์เตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับ ตู้สลับไฟตัวนี้ก็จะทำการจ่ายไฟ ไปยัง ตู้ควบคุมปั๊มน้ำเดิมนะครับทีนี้เราสามารถ on run ระบบได้แล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่ช่างเปิดหมวด manual ครับ manual ไปฝั่งโน้น MAN ตอนนี้สภาวะปั๊มน้ำของเรา ทำงานปกติครับ มาดูการประหยัดไฟกันนะครับ ในส่วนของมิเตอร์ตรงนี้นะครับจะเช็คกระแส ทั้งหมด กระแสรวมของโหลดทั้งหมดนะครับตอนนี้เจ้าตัวมอเตอร์ทำงานกินกระแสอยู่ที่ 14 แอมป์นะครับเรามาดูฝั่ง AC in นะครับที่เอาการไฟฟ้ามาร่วมแจม ตอนนี้ดึงไฟจากการไฟฟ้ามา 10 แอมป์นะครับ แดดไม่ค่อยมีนะครับสภาวะนี้แดดไม่ค่อยมีแต่ว่าในส่วนของการประหยัดไฟของเราก็เห็นแล้วชัดเจนนะว่ามันประหยัดไฟครับ ก็ สภาวะ การที่ว่าระบบโซลาร์เซลล์ของเรานะครับจะช่วยประหยัดไฟมากจะช่วยประหยัดไฟน้อยขึ้นอยู่กับสภาวะอากาศข้างนอกด้วยนะ ตอนนี้เรามาดู เนี่ยครับ มันไม่มีแดดเลยครับ <laughs> มันไม่มีแดดเลยมีเมฆครึ้มอย่างเดียวครับ สภาวะนี้ ก็ เราจะดึงในส่วนของ ไฟจากการไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าแดดจัดๆเปรี้ยงๆนะครับในส่วนของไฟการไฟฟ้าเนี่ยจะดึงมาร่วมน้อยนะครับโซลาร์เซลล์จะผลิตไฟได้เยอะ ในส่วนของ ระบบชุดนี้นะครับก็จะประหยัดพลังงานนั่นเองครับ ดูครับกระแสมันต่างกันก็คือมันก็จะประหยัดไฟ ทีนี้สมมติว่า ฝั่ง DC ของแผงโซลาร์เซลล์ไม่ได้ทำการจ่ายออนไลน์เข้ามานะครับมันจะเกิดอะไรขึ้น ลองดูกระแสตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันจะกินเท่ากัน อันนี้ผมเอาเบรกเกอร์ฝั่ง DC ลงนะครับ ตอนนี้ เราเอาเบรกเกอร์ในส่วนของฝั่ง DC ลงแล้วเรียบร้อยนะครับ จะเห็นได้ว่าในส่วนของ กระแสมิเตอร์2ตัวนี้นะครับกินเท่ากันนะครับนี่คือเป็นการจำลอง status ตอนที่ว่าในช่วงตอนกลางคืนนะครับที่ว่าระบบโซลาร์เซลล์ของเราไม่ได้เข้ามาร่วมแจมนะครับมิเตอร์2ตัวนี้ก็คือจะเท่ากันหมายความว่ามันจะดึงไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาร่วม นะครับก็คือดึงไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาใช้แบบเต็ม 100% ประมาณนี้ ผมจะทำการ on นะครับจ่ายไฟ DC จากแผงโซลาร์เซลล์เข้าไปใหม่ครับ ในส่วนของระบบอินเวอร์เตอร์ของเราจะประมวลผลแล้วก็ทำงานอย่างต่อเนื่องโดยที่ระบบไม่สะดุดไม่มีติดขัดอะไรเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของอินเวอร์เตอร์ของเราเนี่ยนะครับมันก็จะค่อยๆประมวลผลนะครับถ้ามีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาแล้วปุ๊บมันก็จะลดภาระการดึงไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาครับ เนี่ยเริ่มลดแล้ว กับสภาวะตอนนี้ไม่มีแดด <laughs> นะครับ โอเค ก็ในการ on ระบบของเรานะครับก็จะ on ง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยทีนี้ผมสาธิตเนาะสมมุติว่าในส่วนของอินเวอร์เตอร์ของเราเนี่ยไม่สามารถออนไลน์ระบบได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเอาเบรกเกอร์ AC ของเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์ลงนะครับ วันใดวันหนึ่ง สภาวะอินเวอร์เตอร์ของเราเนี่ยไม่สามารถออนไลน์ระบบได้นะครับ ทีนี้เราจะใช้งานระบบนี้ได้ยังไงนะครับนี่เราก็จะมาทำการสลับไฟจากเจ้าตัวตู้สลับไฟของเราครับเห็นสภาวะไฟอินเวอร์เตอร์ไหมครับตอนนี้ไฟอินเวอร์เตอร์ของเราเนี่ยไม่สามารถผลิตได้แล้วเนาะเนื่องจากนะครับเนื่องจากอะไรอินเวอร์เตอร์ของเราเนี่ยอาจจะเกิด อุบัติเหตุเนาะไม่สามารถใช้งานได้ไม่สามารถ on ระบบได้มีจิ้งจกมีแมลงเข้านะครับวันใดวันหนึ่งผมไม่รู้หรอกว่าอินเวอร์เตอร์มันจะพังเมื่อไหร่ถ้ามันพังเสร็จแล้วปุ๊บระบบของเราต้องสามารถมีระบบ backup นะครับตอนนี้ระบบ backup จะทำงานแล้วโดยให้เรามาทำการสลับไฟนะครับจากเจ้าตัวตู้ สลับแหล่งจ่ายไฟของเรา ก่อนที่จะไปสลับครับนี่ตัวตู้ control ของเราอยู่ในหมวดการทำงานอยู่นะครับให้เราบิดมาที่ตำแหน่ง off จากนั้นไปสลับไฟกันครับ ให้เราสลับไฟ เลือกแหล่งจ่ายจากไฟจากการไฟฟ้านะครับหรือว่าจาก PEA เพราะว่าตอนนี้นะครับนี่ status ไฟ PEA เนี่ยมัน standby รอจ่ายไฟอย่างเดียวนะครับเมื่อเราสลับไฟจากแหล่งจ่ายตรงนี้แล้วนะครับไฟจากการไฟฟ้า PEA ของเราก็จะวิ่งเข้าที่ตู้ควบคุมนะครับของเราจากนั้นเปิดโหมดการทำงานได้ครับ เปิดเลย นี่ก็คือเป็นระบบ backup เนาะกรณีที่ อินเวอร์เตอร์ของเราเนี่ยไม่สามารถออนไลน์ระบบได้นะครับเราก็ยังมีไฟจากการไฟฟ้านะครับจ่ายไปยังตู้ control เพื่อที่จะให้ในส่วนของปั๊มน้ำนะครับ สามารถสั่งการทำงานได้ปกติครับ ระบบนี้ ออกแบบดีไซน์ นะครับให้กับหน้างานแล้วเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ backup ระบบประหยัดพลังงานของเรา นะครับโดย concept ของเราก็คือว่าให้ใช้ในส่วนของตู้ control เดิมปั๊มน้ำเดิมของลูกค้าที่มีอยู่แล้วแบบไม่ต้องแปลงไฟใช้งานได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเค ถ้าพี่ๆท่านใด ที่สนใจนะครับเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์ระบบนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามเดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของข้อมูลการติดต่อไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอเนาะเดี๋ยวค่อย ติดต่อผมมาก็แล้วกันนะครับประหยัดทันทีเมื่อแดดออกนะครับแล้วก็ระบบสามารถสลับไฟ จากการไฟฟ้านะครับได้เองอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมาทำการยกเบรกเกอร์สลับไฟส่วนระบบ backup มีให้นะครับกรณีที่เจ้าตัวอินเวอร์เตอร์ไม่สามารถออนไลน์ระบบได้เราก็ยังมีในส่วนของตู้สลับแหล่งจ่ายไฟเลือกไฟจากการไฟฟ้าโดยตรงนะครับจ่ายไปยัง load สามารถควบคุมปั๊มน้ำตัวเดิมได้นะครับระบบของเราไม่ได้แปลงในส่วนของ capacitor ของปั๊มนะครับดังนั้นแล้วคือกรณีที่ปั๊มของเรานะครับเกิดมีปัญหาขึ้นมาใช้งานไม่ได้ก็คือสามารถซื้อปั๊ม AC ทั่วไปมาเปลี่ยนใช้ได้เลยนะครับประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวขอจบการ ถ่ายทอดสดไว้เพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับชุดโซลาร์เซลล์ประหยัดไฟจากทีมงานของเราครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ